สวัสดีครับพบกับปูคนเลี้ยงควายเหมือนเดิมนะครับพี่น้องวันนี้ก็ช่วงเย็นแล้วครับ เอาควายเข้าคอกครับเขาเดินไปเองแล้วครับนั่นนะ บรรยากาศฝนตกครับตอนเย็นฝนตกแฉะหมดแล้วครับพี่น้องตอนนี้ บรรยากาศดีครับ ไม่ร้อนฝนตก เมื่อเช้าผมปล่อยมานะครับพี่น้อง หญ้าประมาณนี้นะครับนี่ ความหนาประมาณนี้นะครับ นี่ดูครับการกินครับ กินเหมือนตัดเลยครับพี่น้องเกลี้ยง อันนี้เป็นวันที่สองนะครับที่ปล่อยให้กินครับ เป็นช่องๆนะครับพรุ่งนี้ก็จะให้กินตรงนี้ต่อนะครับพี่น้อง นี่กินดีครับกินดี ถ้ามีแปลงหญ้าสัก สี่ถึงห้าไร่นี่ครับสบายครับพี่น้องการเลี้ยงควายครับไม่ไม่เหนื่อยด้วยครับ ให้แต่เราจัดการเป็นนะครับขึงลวด แล้วก็ไม่ต้องปล่อยนะครับผมไม่ได้ปล่อยนะครับนี่ ลวดไฟฟ้านี่ผมไม่ได้ปล่อยนะครับคือเขาเคยโดนแล้วครับพี่น้อง เคยโดนแล้วครับ แค่เราใส่หลอกเอาก็ได้แล้วครับไม่ต้องเสียบก็ได้นะครับพี่น้อง ระยะแรกๆเราก็ต้องเสียบก่อนนะครับเพื่อที่ให้เขาโดนแล้วเขากลัว หลังๆนี้ผมไม่ได้เสียบนะครับ เขาก็ไม่กล้าโดนอยู่แล้วครับนี่ โอเคนะครับเดี๋ยวจะเอาควายเข้าคอกนะครับเขาเดินไปแล้วครับ พาชมบรรยากาศนะครับ บรรยากาศ ยามฝนตกด้วยนะครับนี่ ไปไปเข้าคอกไป เลี้ยงควายไม่ยากนะครับสำหรับปัจจุบันนี้ คนสมัยใหม่เขาเลี้ยงกันแบบนี้นะครับ แต่ผม <laughs> แต่ผมไม่รู้นะครับว่าเลี้ยงเหมือนกันทุกคนไหมแต่ว่าตามที่ดูแล้วครับ น่าจะเลี้ยงประมาณนี้นะครับ ไม่ได้เดินลากจูงเหมือนสมัยก่อนนะครับ ไปไปเข้าคอกไป เชือกผมก็ไม่ได้มัดเขานะครับนี่ ปล่อยให้เดินธรรมชาติเลยครับ ไม่ได้กักบริเวณให้เขานะครับไม่ได้ แต่ว่าเราก็สนตะพายอยู่แล้วนะครับ ไปไปเข้าคอกไปไปไป ไป ล้นครับนี่ฝนตกช่วงนี้ ไปไปไป เดินไป ไป วิ่งไปเป็นแถวยังไม่ได้เปิดประตูให้เข้านะครับนี่ ต้องไปเปิดประตูให้เข้าเข้าก่อน ให้ดูบรรยากาศก่อนพี่น้อง อืม ถ้าเปิดประตูเขาก็จะเข้าเป็นช่องของเขานะครับพอดีผมปิดปิดไว้ เดี๋ยวจะไปเปิดประตูให้เขาก่อนนะฮะ มาดูต่อครับ อันนี้เอาเข้าคอกเรียบร้อยแล้วนะครับพี่น้อง มาดูครับผมจะให้กินอะไรครับพี่น้อง ช่วงเย็นนะครับ นี่ครับ ช่วงเย็นก็อาหารเสริมครับนี่ของหวานครับของหวานก่อนกินฟางครับพี่น้อง จะให้กินทุกแม่นะครับ นี่ครับ มาดูครับมีอยู่สามแม่นะครับ ผมจะให้กินทุกแม่ครับนี่กินดีทุกตัวนะครับ สำหรับอาหารเสริมครับนี่ก่อนกินฟางครับมันก็มีฟางอยู่ในนี้ด้วยนะครับพอดีผมเอาเศษฟางที่ตกตัวนี้แหละครับ ใส่ไปในนี้ครับ ปนกับ พวกรำพวกหัวอาหารนะครับเขาจะกินดีครับ นี่ วิธีการเลี้ยงควายผมก็ประมาณนี้นะครับช่วงเช้าช่วงเย็นก็เหมือนเดิมครับ ทำเป็น ระบบแบบนี้เลยครับ ถ้าวันไหนไม่มีหญ้าก็จะอยู่ในคอกก็จะใส่เช้าเย็นนะครับอาหารเสริมแล้วก็กินฟางครับ เพื่อที่จะไม่ให้เขา ผอมมากเกินไปนะครับ มันก็ถือว่าผอมอยู่นะครับแต่ว่าช่วงนี้เป็นช่วงที่ลูกกินนมนะครับนี่ ระยะให้นมลูกนะครับ ก็จะผอม หน่อยนะครับ แต่ว่าก็ไม่ผอมมากนะครับพี่น้องเพราะว่าผมจะให้กินแบบนี้ตลอดนี่ อาหารเสริมครับ กินดีทุกตัว ดูครับดูครับนี่ สังคมก้มหน้าเหมือนเดิมครับ กินไม่เงยครับ เวลาเขากิน อาหารเสริมเสร็จครับเขาจะกินฟางต่อนะครับตอนนี้ยังไม่ได้ใส่ก้อนฟางใหม่ให้นะครับนี่ เดี๋ยวจะจะใส่หลังถ่ายวิดีโอเสร็จนะครับ ให้ดูบรรยากาศนะครับ นี่ รอบๆครับ ผมไม่ได้เลี้ยงควายอย่างเดียวนะครับพี่น้องเดี๋ยวจะให้ดูวัวด้วยนะครับนี่ นี่ครับวัวเพิ่งเอามาจากที่ทุ่งนานะครับ ท้องทุกตัวแล้วนะครับตรวจท้องเรียบร้อย มาถึงคอกจับตรวจท้องเลยครับตรวจเองครับ นี่ วัวก็มี ทั้งหมดเจ็ดตัวนะครับ ตัวผู้สามครับ ตัวเมียสี่ครับ เมื่อก่อนสิบกว่าตัวครับขายออกหมดครับเพราะว่าพื้นที่น้อย โอเคนะครับ คลิปนี้ก็มีเพียงเท่านี้นะครับฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามช่องปูคนเลี้ยงควายด้วยนะครับพี่น้องโอเคนะครับสวัสดีครับ